ในการเปลี่ยนแบตควรใช้อุปกรณ์สำหรับเปลี่ยนแบตโดยเฉพาะ เมื่อเราทำการเปิดฝา iPhone ห้า เอส ออกมาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เราจะเห็นสาย Touch ไอ ดี ของ iPhone ห้า เอส อยู่บริเวณด้านล่างปุ่ม Home ซึ่ง iPhone ห้า เอส เนี่ยจะเป็นรุ่นเดียวที่มีสาย Touch ไอ ดี อยู่ในตำแหน่งนี้ ซึ่งการเปิดควรระมัดระวัง เพราะถ้าเปิดกระชากแรงๆ อาจจะทำให้สาย Touch ไอ ดี ขาดได้ค่ะ การไขน็อตเช่นเคยค่ะ ต้องจำตำแหน่งน็อตให้ดีนะคะ และทำการเก็บน็อตลงในกล่องเพื่อป้องกันการสูญหายค่ะ ทำการงัดแบตออกจากทางด้านข้าง เพราะถ้างัดจากด้านในจะทำให้แรงกดทับในตอนงัดจะกดทับแผงวงจร จะทำให้เกิดการเสียหายได้เมื่อเอาแบตออกไปแล้ว ก็จะเห็นแถบกาวที่ทำการยึดแบตอยู่ ถ้ากาวมีลักษณะที่เรียบและไม่ย่น ก็ทำการเอาแบตก้อนใหม่ติดลงไปได้เลย แต่ถ้ากาวมีลักษณะที่ย่น จะทำให้เมื่อเราติดแบตก้อนใหม่ลงไป จะทำให้แบตสูงขึ้น ทำให้หน้าจออ้า และปิดหน้าจอได้ไม่สนิทค่ะ ใส่สาย Touch ไอ ดี ลงไปที่ตัวล็อก ขั้นตอนในการใส่กลับต้องค่อยๆระวังนะคะ เพราะสาย Touch ไอ ดี มีขนาดที่เล็กและบาง ซึ่งอาจจะขาดได้ง่ายค่ะ ก่อนจะทำการปิดฝาหน้า ก็ลองเทสดูก่อนว่าเครื่องติดไหม ถ้าเปิดมาแล้วเครื่องไม่ติด อาจจะเป็นเพราะทำการเปลี่ยนแบตไม่ถูกวิธี หรืออุปกรณ์มีความเสียหายเกิดขึ้นค่ะ